สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะอ่ะมาเริ่มกันที่เรื่องราวสุดแซ่บเรื่องนี้ก็เลยที่มีข่าวลือข่าวเล่าอ้างว่านักร้องสุดแซ่บชื่อดังท่านห่นึ่งเตรียมหย่าสามี
ค่ะ อืม ใช
เพื่อที่จะไปวิวาห์กับนักธุรกิจหนุ่ม
อีกคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนในวงการด้วยทีนี้เนี่ยหลายคนก็เลยพากันโยงไป
เออ อ่า
คือตอนนี้ชื่อมาหลุดออกมาแล้วแหละก็คือหวยเนี่ยดันไปออกที่คู่ของดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตย
ถูกต้อง
อ่ะใช่ค่ะไปออกที่ไปออกที่คู่นั้นอืม
สุใช่ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็น่าจะเป็นเอ่อฟิล์มรัฐภูมิที่มีคนเนี่ยโยงไปถึงนั่นเอง
ใช่ ใช่ทีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะหลายคนสังเกตว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนข่าวเนี่ยพอมันมาก็คือมันมาเปี้ยงทีเดียวมันไม่ได้มี่มันไม่ได้มีการเหมือนแบบบอกต่อกันมาก่อนแต่คือพอมันปล่อยออกมาก็คือทุกคนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีนี้เนี่ยหลังจากที่อักษรย่อต่างๆมาหลุดออกมาเยอะแยะมากมายด้านของคนนึงค่ะที่มีส่วนพาดพิงเนาะในเรื่องนี้ก็คือคุณฟิล์มรัฐภูมินั่นเองค่ะก็ได้มีการออกมาอัดคลิปชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวจะว่าไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ใช อืม
สวัสดีครับผมฟิล์มนะครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่รักทุกๆคนนะครับขอบคุณที่รักแล้วก็คิดถึงฟิล์มเสมอนะครับเช้าตื่นขึ้นมาด้วยความงงครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรมาเต็มเลยว่าได้เห็นข่าวหอมหอมดจม เลิกลาบต มาคบหากับรทพ รตบดคอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะคือผม ผมฟังผมก็งงครับแค่อักษรย่อผมก็ปวดหัวแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับที่บอกว่าผมกำลังไปแต่งงานอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะครับก็มันเกิดจากที่ผมกับน้องใบเตยเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะเป็นภาพข่าวที่เมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี้ยนะครับผมก็ได้ประสานงานกับหน่วยงานรัฐที่น้องเขาถูกแก๊งต้มตุ๋นหรือว่าแก๊งที่เว็บไซต์เถื่อนเนี่ยเอารูปของเขาไปใช้เราก็ด้วยความรักใคร่กันก็เป็นห่วงกันก็ช่วยเหลือกันครับมีแค่นี้เองภาพข่าวมาคงเห็นว่าฟิล์มอยู่กับน้องแล้วก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอันนึงที่ทำให้คนเข้าใจผิดคือมันมีงานจ้างหนึ่งที่ให้ผมไปถ่ายรูปเหมือนพรีเวดดิ้งกันนะครับก็เราก็รับงานตามปกติครับได้รับค่าจ้างมาก็ทำงานตามปกติก็อาจจะเป็นภาพที่คนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าผมไปซุ่มเงียบแต่งงานกันจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรนะครับก็เป็นพี่เป็นน้องกันธรรมดาปกติครับตอนนี้น้องอาจจะมีสินค้าใหม่แล้วก็กำลังจะโปรโมทสินค้าใหม่เอ่อมันก็เลยเป็นกระแสเป็นข่าวขึ้นมาได้อันนี้อาจจะเป็นประเด็นตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับแฟนๆทุกๆคนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณมากๆเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับแล้วก็เรื่องของครอบครัวน้องก็เป็นหน้าที่น้อง เอ่อไม่ต้องมาถามฟิล์มเพราะฟิล์มไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไม่ได้ไป ทำให้ครอบครัวเขามีปัญหาอะไรกันเพราะฉะนั้น ขอบคุณสำหรับความรักความเป็นห่วงทุกท่านนะครับแล้วก็ขออวยพรให้น้องแล้วก็ครอบครัวของน้องมีแต่ความสุขด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
อ่ะก็อย่างที่คุณฟิล์มบอกเลยค่ะว่าเรื่องราวดังกล่าวไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ไปถ่ายงานเกี่ยวกับพรีเวดดิ้งกับคุณใบเตยจริง
อืม
แต่ว่าไม่ได้มีเขาเรียกอะไรความสัมพันธ์มากมายมากกว่านั้นใช่แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขากับใบเตยเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วด้วย
ความสัมพันธ์มากกว่านั้น
แล้วก็การปล่อยข่าวครั้งเนี้ยอาจจะเป็นการโปรโมทสินค้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
อืมแต่ยังไงก็รอฟังแต่ว่าก็มีทางด้านแม่ของดีเจแมนก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดอืมก็ยังมีการไปหาไปสู่กันอยู่
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ซึ่งแม่แขเนี่ยแม่พิมพ์แขค่ะเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงความรู้สึกของลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้มากๆเพราะว่าในฝั่งของลูกชายเนี่ยก็ได้รู้ข่าวข่าวที่มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วยังไงก็แม่แขก็บอกว่าอยากอยากให้แบบว่าเปียกแก้ข่าวให้หน่อยว่ามัน่
อืม ใช
ไม่ใช่ความจริงนะมันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นลูกสะใภ้กับลูกชายจะหย่ากันอะไม่ใช่เรื่องจริงเลยนั่นเองค่ะ
มาถึงประเด็นต่อไปนะคะสำหรับหนุ่มบอยพิษณุนั่นเองค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวหรือไปขึ้นงานที่อ่าเรียกได้ว่าเป็นเด็กบาร์โฮสนั่นแหละเออที่หลายคนรู้จักกันนั่นเองค่ะจนกระทั่งเนี่ยเป็นไวรัลมากๆเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านั้นว่าถ้าเจ้าตัวไปเนี่ยก็คือมันต้องได้สองร้อยอย่างต่ำเออ่
อืม อ่า ใช
จนกระทั่งเจ้าตัวเนี่ยไปขึ้นจริงแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเจ้าตัวเนี่ยก็แอบดีใจว่าได้ตั้ง
ค่ะ
ร้อยห้าสิบดื่มเนี่ยคือดีใจ
ว้าว
มากๆเออจนเจ้าตัวเองก็บอกว่าคืออยากไปขึ้นอีกเพราะว่ามันได้ทั้ง
ใช่
entertain ด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยแล้วก็แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยอืม
อืม ใช่ค่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ตื่นใจมาก
อ๋ออยากไปอีก
เออ
ตังก็ได้ สนุกก็สนุกไปเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ที่เด็กบาร์โฮสเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีนะ
อ่า
ผมก็มีความรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเออมันก็เป็นอาชีพที่แบบ จริงๆไม่ได้สนับสนุนให้คนมาเป็นเด็กบาร์โฮสนะ แต่หมายถึงว่ามันก็เป็นอีกโลกหนึ่งที่ที่เราไม่เคยสัมผัสไงว่า พอเราไปสัมผัสแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็ถ้าเรามันสนุกไงสนุกเพราะว่าเออเราได้ได้ drink จริง ไม่มีมามา set up mock up อะไรอย่างเงี้ยตังก็ได้แล้วสนุกสนานลงไปเป่ายิงฉุบอะไรก็สนุกดีอะไรเงี้ยก็ดูมีบัลลังก์ขึ้นแค่นั้นแหละ คือเจ้าของเขาก็ตัวเล็กลง หลังจากที่เขาคิดว่าเราเป็นแค่เด็กสับเยี่ยว หรือว่าเด็กโบกรถอะไรเงี้ย แต่เราก็ไปสร้างมูลค่าให้กับร้านเขาได้ ทุกวันนี้ร้านเขาอยู่ได้ก็เพราะเรา
เคมเลยเคม
เคม
จริงจริงๆเขาบีบอะไรเราก่อนไหม
เคม ไม่ได้บีบเลยครับให้คุณเดินมาตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเขาก็ด่าผมควายมึงมาทางนี้อะไรเงี้ย เออ
อย่างวันนั้นหนักใจมาคู่แข่งเราค่อนข้างสูสีกันมากเลยอ่ะ
หนักใจกับพี่นัทเทพหัสดินเลย
อ้าวไม่ถึงหมายถึงว่าสูสี
ไม่ได้หนักใจเลยคือ คือที่ไม่หนักใจเลยก็คือป๋องกับหอย
อันนั้นเขาถอดเสื้อเลยนะ
เขาถอดเสื้อจนแขกบอกว่าใส่เถอะ จะขอยึดดริงก์ แล้วไม่ไม่ได้หนักใจเลยคือไปแบบจริงๆนะอยากจะไปทำคอนเทนต์อยากไปรู้ว่าอาชีพนี้มันเป็นแบบไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไปยืนจริง แล้วก็อยากจะรู้ว่าจะมีคนซื้อ drink เราจริงๆหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันมีจริงเลยก็รู้สึกแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงก็ตกใจนิดนึงอะไร
อย่างพอเขาประมูลร้อย
ก็คือไปสนุกสนุกแหละ ก็คือไปช่วยเพื่อนโปรโมทร้านอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ไปรอบหน้าหวังกี่ดื่มฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพี่บีมพี่บีมเขาบอกว่าเดี๋ยวออยไปเดี๋ยวพี่ออยไปจะให้พันดื่ม
จริงเหรอ
ใช่
พันดื่มมันสองแสนนะเว้ย
ก็ได้ไงก็เมียเขาจะไปไงเมียเขาจะ
อ๋อเมียเปย์
เออเมียเปย์ผัวไงแต่เรายังไง
อ่าเมียผมไม่น่าเปย์ขนาดนั้นครับผมอ่าเมียไม่น่าเปย์ขนาดนั้นคือผมขอร้อยห้าสิบดื่มผมก็ happy แล้วครับ
อ๋อขยับขยับขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับแต่คือแฟนคลับผมก็ไม่ธรรมดานะ
อ้าว
เขาแค่ไม่รู้เท่านั้นเองว่าวันนั้นผมไป
อ๋อถ้ารู้อ่ะ
ถ้ารู้มีห้าร้อยอย่างต่ำ
อ๋อห้าร้อยดื่มหรือห้าร้อย
ห้าร้อยบาท <laughs> บ้าบอไม่ต้องส่งสิห้าร้อยดื่มสิเธอต้องมีแสนน่ะ ต้องมีแสนจริงๆเพราะว่าก็ยี่สิบปีที่แล้วก็บอย เอ เอฟ นะ
มีอะไรฝากถึงคุณต้นหอมไหมกับสิ่งที่เราแบบทำลายความคิดทำลายกำแพงทุกอย่าง
คือตอนนี้เขาคงรู้แล้วแหละว่าผมเองก็ไม่ได้ธรรมดาเนาะก็หนึ่งในตองอูอายุอาจจะเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ทุกคนยังให้การต้อนรับที่ดีอะไรเงี้ยคุณอย่ามาด้อยค่าผมเยอะมากนักอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเองอ่ะคนอยู่ใกล้ๆมันไม่ค่อยเห็นความสำคัญหรอกนึกออกไหมต้องให้คนที่แบบว่าเขาแบบ ให้ความสำคัญเราอะแล้วคุณจะเห็นว่าผมอ่ะก็ไม่ธรรมดา
อ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ภูมิใจมากแล้วก็อยากไปขึ้นอีกด้วยขออ้อนวอนคุณต้นหอมเลยว่าขอไปขึ้นอีกแต่ว่าอย่าด้อยค่าทางด้าน บอยพิษณุมากนักเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันเออ
อ่า ใช่ก็ต้องบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยเรื่องราวการแบบว่าเหมือนไปทดลองการเป็นบาร์โฮสก็คือเป็นที่สนใจของเหล่าดาราในวงการบันเทิงมากๆเพราะเขารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มันต้องใช้ความสามารถในการแลกดื่มเข้ามาแล้วทีุ่สำคัญคือมันก็ต้องใช้หน้าตาด้วย
อืม ใช่ ส ดๆใช่
คือถ้าคุณถูกซื้อดื่มเยอะ
คือมันการันตีได้เลยอ่ะ
ใช่คือถ้าคุณถูกซื้อดื่มเยอะนั่นก็แปลว่าหนึ่งคุณมีความสามารถสองคือคุณหล่อ
อืม
อืม
มันคือการันตีความหล่อความดูดีความแบบ
ใช่
สุดๆอ่ะ
อย่างนี้พี่บอยก็คือต้องอ้อนวอนซีอีโอต้นหอมว่าแบบ
ใช่
ขอไปอีก
แต่ว่าคืออย่าไปป๊ากับใครนะต้องไปคนเดียวเลยอย่าไปป๊ากับใครไม่งั้นจะแอบหวั่นนิดนึงเออ
เออใช่ค่ะจริงก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าพี่บอยจะไปขึ้นงานหรือว่าจะไปอยู่บนเวทีบาร์โฮสที่ขับไหนบ้างต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองค่ะอ่ะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ
ใช่
Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ